สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็พามาดูดอกของว่านเพชรหลีก เพราะว่า ดอกเขาบานแล้วนะคะ ก็ต้องออกตัวนิดนึงนะคะ ว่าเราก็ไม่ได้ถึงกับฟันธง 100% ว่าว่านเพชรหลีกที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยจะตรงกับ ว่านโบราณไหมด้วยความที่ในตำราเก่าๆ ทุกเล่มค่ะบรรยายถึงว่านเพชรหลีกเอาไว้น้อยมากอย่างที่เราได้อ่านให้ฟังไปแล้วเมื่อวาน ยิ่งดอกเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย เราไม่เห็นยังไม่เห็นว่ามีใครพูดถึงดอกของ ว่านเพชรหลีกเลยก็เลยทำให้เราสงสัย แล้วก็ไม้วงพับพึง ที่มีดอกลักษณะแบบเนี้ยเราก็เพิ่งเคยเห็น มันดูแตกต่างไปจากไม้วงพับพึงต้นอื่นๆ ใครที่มีความเชี่ยวชาญหรือชำนาญเรื่องว่านเพชรหลีกช่วยฟันธงให้เราหน่อยนะคะว่าว่านที่เรามีอยู่ในมือเนี่ย ตกลงยืนยันว่าเป็นว่านเพชรหลีกไหม แล้วก็ในคลิปที่แล้วที่เราได้พูดถึงว่านเพชรหลีกว่า มีการพูดถึงในหนังสือเล่มหนึ่งว่าว่านเพชรหลีกเนี่ยใครปลูกแล้วเงินจะไม่เข้า ตอนนี้เราก็เจอตำราเล่มนั้นแล้วนะคะ ก็คือตำรากบินว่านฉบับสมบูรณ์ ของอาจารย์ร้อยตรีสวิงกวีสุด นะคะ อันนี้ท่านพิมพ์ตำราเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2508 คือตำราว่านนะคะ เขาจะแยกออกเป็นรู้สึกจะ2รุ่น ถ้ารุ่นก่อนปีพ.ศ. 2520 เนี่ย เขาถือว่ามีความน่าเชื่อถือได้ เพราะว่าในสมัยนู้น การเล่นว่านยังไม่เป็นที่นิยม แล้วก็ เรื่องของการซื้อขายนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยแทบไม่มี มีแต่การขอการหาแล้วก็การขโมย <laughs> เพราะบางคนเชื่อว่าถ้าขโมยว่านแล้วว่านจะขลังเนาะเราก็เคยได้ยินคำนี้มาตั้งแต่สมัยที่เราเลี้ยงว่านตอนแรกๆ ทีนี้ในตำราเล่มนี้บรรยายเรื่องของว่านเพชรหลีกเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง นะคะ เขาระบุเอาไว้ว่า ว่านเพชรหลีกบางตำราเรียกว่าว่านเพชรตาเหลือก ก็คือเราจะเห็นบางตำราเรียกว่านเพชรหลีกกับว่านเพชรตาเหลือกอ่ะเป็นคนละต้นกัน แล้วก็บางตำราเรียกว่านเพชรหลีกกับว่านเพชรตาเหลือก เป็นต้นเดียวกันนะคะ ลักษณะหัวใบเหมือนกระเทียม บรรยายไว้แค่นี้เลย หัวใบเหมือนกระเทียม <laughs> จบข่าว สรรพคุณถ้ารับประทานหรือทาแล้วจะฟันหรือแทงมิเข้า แต่พวกชาวข่าแม้วเขาว่าว่านเพชรหลีกนี้ ถ้าปลูกไว้ไม่ดีทำให้ทรัพย์สินที่ควรจะได้ทำให้แคล้วคลาดเลื่อนลอยไปหมด แต่ถ้าพกหรือติดตัวไปจะทำให้แคล้วคลาดอันตรายทั้งปวง ก็อยู่ที่ว่าพวกแมวพวกขานี้เชื่อได้ไหมไม่ให้ปลูกเอาไว้กับบ้าน หรือเขากลัวเราจะได้ของดีเหรอ แต่อย่างน้อยเราก็เจอที่มาแล้วเนาะว่ามันเป็นความเชื่อของพวกชาวข่าและแม้วเขาบอกว่าถ้าปลูกไว้ที่บ้านจะทำให้ทรัพย์สินที่ควรจะได้คาดเคลื่อนเลื่อนลอยไปหมด แต่ถ้าพกหรือติดตัวไปจะทำให้แคล้วคลาดอันตรายทั้งปวง อ่ะ งั้นเพื่อความสบายใจหลังจากเราถ่ายคลิปนี้เราก็คงอัญเชิญไปไว้ที่สวน ยังไงก็อย่าลืมนะคะว่าใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของว่านเพชรหลีก ว่าดอกเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้ไหม นะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์เพิ่มมาให้เราด้วยก็จะได้เป็นข้อมูลที่จะเป็นวิทยาทานให้กับรุ่นหลังๆต่อไป เพราะว่าการแยกลักษณะของต้นไม้เนี่ย ก็อย่างที่บอกเห็นไหมคะ ใบเขาว่าแทบจะเหมือนกันทั้งที่เป็นว่านคนละตัว หัวนี่ยังไม่ต้องพูดถึง ก็เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาจุดแยกอย่างเช่นเป็นดอกเป็น ผลเป็นอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ในเมื่อเขาออกดอกมาแล้วเนี่ย ถ้ามันใช่มันก็จะได้เป็นจุดตายเลย เพราะว่าจะเป็นลักษณะของดอกที่ต่างจากพลับพลึงต้นอื่นๆเท่าที่เคยเห็นมาอย่างสิ้นเชิงนะคะ วันนี้ก็เอาว่านเพชรหลีกมาให้ดู ว่าเจอแหล่งที่มาแล้วว่ามีตำราหนึ่งที่พูดถึงว่าไม่ให้ปลูกไว้ในบ้าน เพราะว่าจะทำให้ เขาเรียกว่า ทรัพย์ที่ควรจะได้รายเงินที่ควรจะได้มันจะคลาดเคลื่อนเลื่อนลอย หรือจะพลาดไป ก็อ่ะถ้าเจอ คำเตือนสักขนาดนี้เราก็คงต้องเชื่อแล้วแหละนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะได้อัญเชิญท่านไปไว้ที่สวน วันนี้ก็จบเรื่องของว่านเพชรหลีกเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ